สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeFon นะคะ วันนี้เนี่ยเป็น EP ที่ 13 ของช่องฝนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้อยากให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทุกคนคะฝากด้วยนะ ฝากติดตามช่องของฝนแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลาคลิปของฝนมาเนี่ยทุกคนจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำ3 แอปที่ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับฝนนะคะ วันนี้ก็ชวนทุกคนมาหารายได้เสริมนะคะ จากเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือนี่ค่ะ iPad เครื่องนี้ค่ะที่ช่วยหารายได้เสริมให้กับฝนนะคะ แล้วก็ 3 แอปพลิเคชันที่ฝนจะมาแนะนำวันนี้ก็คือจะมี 1 ก็คือ Good Notes 6 นะคะ 2 ก็จะเป็น Procreate นะคะ 3 ก็คือแอป Nomad ค่ะGood Notes ก็จะเป็นเกี่ยวกับแอปที่ช่วยในการเขียนแล้วก็จดจำนะคะ ฝนเนี่ยเอาไว้สร้างอะไรนะ EP แรกอะค่ะที่ฝนเนี่ยเอาไว้สร้างเกี่ยวกับ Planner นะคะ แล้วก็ชีตเรียนนะคะ แล้วก็เอาไว้กักเก็บหนังสือที่ฝนอยากจะอ่านนะคะ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ Procreate ใช่ไหมคะ อันนี้ฝนเอาไว้วาดรูปนะคะ วาดรูป รับวาดรูปจากลูกค้านะคะ แล้วก็แอปที่ 3 ก็คือ Nomad Nomad ก็คือแอปที่เอาไว้สร้าง 3D ค่ะ แต่ว่าฝนเนี่ยกำลังเพิ่งหัดเริ่มเรียนนะ อาจจะยังไม่ได้ให้ความรู้มากเกี่ยวกับแอป Nomad สำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ว่าฝนเนี่ยจะพยายามเรียนรู้เรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งเครื่องมือก็เยอะอยู่ ซึ่งอาจจะใช้เวลานานสำหรับฝนนะคะ ที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้สำหรับแอปพลิเคชันที่ฝนจะแนะนำเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแอปพลิเคชันก่อนนะคะ แอปพลิเคชันหรือว่าแอปที่ทุกคนเรียกที่เราเรียกกันนะคะ ก็คือโปรแกรมหรือว่าชุดคำสั่งนะคะ ที่เอาไว้ใช้กับคอมโทรศัพท์ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะก็มี iPad เครื่องนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยฝนยังจะมาแนะนำอีกหนึ่งแอปเพิ่มเติมด้วยนะคะ ซึ่งฝนเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ เป็นแอปเกี่ยวกับการเงินนะคะ เอาไว้จดรายรับรายจ่ายค่ะ ชื่อว่า Money Note นะคะ ซึ่งแอปอันนี้ช่วยให้เราเนี่ยทำรายรับรายจ่ายทำให้เรารู้ว่าเราใช้จ่ายเงินไปกับอะไร เรามีรายรับอะไรบ้าง ใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทำข้อมูลสถิติไว้ให้กับเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนเป็นปี เราสามารถเปิดดูได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แอปเนี้ยฝนใช้มาเกือบ 3 ปีละ ปีนี้ปีที่ 4 แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแอปแรกกันเลยนะคะ ก็คือ Good Note 6 ค่ะ เรามาดูแอป Good Note 6 กันนะคะ ว่าสามารถทำอะไรให้กับเราได้บ้างค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของแอปทั้ง 4 เลยนะคะ แอปแรกก็จะเป็น Money Note ค่ะ แอปที่ 2 ก็จะเป็น Nomad นะคะ แล้วก็แอปที่ 3 จะเป็น Procreate ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแอป Good Note กันก่อนเลยนะคะ แอป Good Note 6 เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้สร้างรายได้ให้กับฝนโดยตรงนะคะ แต่ก็เป็นอีกแอปเลยค่ะที่ช่วยให้ฝนเนี่ยมีรายได้เสริมเข้ามา แล้วก็ในอนาคตนะคะสำหรับตัวฝนเอง ฝนก็จะต้องหารายได้จากแอปนี้ให้ได้มากกว่าทุกวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งตอนนี้ฝนก็มีแจก planner อยู่นะคะ วิธีการใช้เนี่ยฝนแนะนำไว้ที่คลิปแรกของฝนเลยค่ะ หรือทุกคนสามารถกดเข้าไปตรงตัว i นะคะ มุมบนขวาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนทำไว้ให้ แล้วก็มีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าจะพูดถึงประโยชน์ของแอป Good Notes 6 นี้นะคะ ก็คือเนี่ยเป็นแหล่งรวมความรู้ค่ะสำหรับนักศึกษาก็ง่ายมากเลยค่ะ ที่จะดาวน์โหลดไฟล์หรือว่าชีตเรียนเนี่ยมาบันทึกไว้เรียนค่ะ อีกทั้งในแอปนะคะ ยังมีทั้งปากกา ดินสอ ยางลบ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆให้เลือกเล่นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวฝนจะลองเล่นฟังก์ชันง่ายๆให้ดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับแอป Good Note นะคะ ฝนเนี่ยทำ planner แจกไว้นะคะใน EP ที่ 1 เดี๋ยวฝนเนี่ยจะทิ้งไว้ที่มุมขวานะ มุมขวาฝั่งไหน <laughs> มุมขวานะคะ ตรงตัว i ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูแอปที่ 2 ของเรากันเลยก็คือแอป Procreate นะคะ เป็นแอปที่ฝนชอบมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ช่วยแค่การหาเงินนะ แต่ช่วยระบายความเครียดให้กับเราด้วยค่ะสำหรับฝนนะ เวลาฝนเครียดๆเนี่ยค่ะ ฝนก็จะหยิบแอป Procreate ขึ้นมาแล้วก็ระบายสีค่ะ แต่ว่าในการทำร่างทำอะไรอย่างเงี้ยรูปร่างไว้อะนะคะ ฝนทำไว้แล้วค่ะ ฝนมีร่างของฝนเอง นี่ค่ะ เป็นร่างที่ฝนร่างไว้เองนะ ซึ่งตอนอันนี้ฝนปริ้นมาละ เพราะว่าฝนจะเอามาระบายกับโอฮูฮูปากกาโอฮู marker นะคะ มีหลายแบบนะ แต่ฝนปริ้นออกมาประมาณ 10 แบบค่ะ เนี่ยสามารถเอามาระบายสีระบายอะไรระบายความเครียดได้ค่ะ มันช่วยจริงๆนะ ช่วยให้เราลดความเครียดได้จริงๆนะคะ ก็แอป Procreate นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งเลยค่ะ เป็นแอปเดียวเลยแหละที่สามารถทำเงินให้กับฝนสูงสุดได้นะคะ เพราะว่าฝนเนี่ย จะทำเกี่ยวกับรับวาดภาพอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพกึ่งเหมือน ภาพมินิมอล ภาพจิบินะคะ จิบิคน แล้วก็ออกแบบโลโก้ค่ะ แล้วก็ทำแบบอื่นๆด้วยนะที่ลูกค้าจ้างมาค่ะ ฝนทำได้หมดเลย วาดรูปคชมก็คือคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็กำลังพัฒนาอยู่นะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวาดนะคะ ตัวฝนเองเนี่ยก็เพิ่งเริ่มฝึกมาได้แค่ 3 ปีเองเลยค่ะ มากกว่า 3 ปี แล้วก็ฝนเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาฝีมือการวาดของฝนเนี่ยให้มันสวยขึ้นให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคอร์สแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าคอร์สนี้สอนดีมากอะไรอย่าง
Procreate ค่ะ แอปนี้เนี่ยไม่ได้สร้างเงินให้ฝนอย่างเดียวนะ แต่ว่าแอปนี้ยังช่วยให้ฝนเนี่ยได้เพลิดเพลินเวลาเครียดๆฝนก็จะมาระบายสีในแอปนี้ค่ะ แล้วก็คนที่วาดรูปไม่เป็นหรือวาดรูปไม่เก่งนะคะ สามารถฝึกฝนได้นะคะ ฝนใช้เวลา 3 ปีนะในการฝึกวาดรูปแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะสำหรับรายได้จากแอปนี้นะคะ จะมาจากการที่ฝนเนี่ยรับวาดรูปให้กับลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปกึ่งเหมือนนะคะ ออกแบบโลโก้ ออกแบบคชมนะคะ หรือว่าต่างๆเลยค่ะที่ลูกค้าเนี่ยให้วาดนะคะ รายได้ก็จะมาจากส่วนนี้ค่ะ
การแนะนำแอปที่3นะคะก็คือแอป Nomad แอป Nomad เนี่ยเป็นแอปที่รู้สึกว่าทำ 3D เพราะทำ 3D นะคะ รู้สึกว่าเครื่องมือเนี่ยเยอะมากๆเลยสำหรับแอป Nomad นะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะคะ ฝนเชื่อว่าฝนเนี่ยสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ใช้แอปนี้ได้นะคะ แล้วก็สนุกกับการทำ 3D ค่ะ ตอนนี้ฝนก็ซื้อคอร์สมาคอร์สหนึ่งเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ค่ะว่าคอร์สคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ เป็นสอนดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝนชอบมากๆเลยค่ะ
แอป Nomad นะคะ หรือว่าแอปสร้าง 3D นะคะ ตอนนี้ฝนเองก็กำลังเรียนรู้ค่ะ เป็นแอปที่ค่อนข้างยากค่ะสำหรับฝนนะคะ ฝนรู้สึกว่าเครื่องมือในแอปเยอะค่ะ แล้วก็ตัวฝนเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานที่จะเรียนรู้แอปนี้ค่ะ แต่ว่าฝนเชื่อว่าฝนเนี่ยจะหารายได้จากแอปนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งแอปนะคะที่ฝนอยากแนะนำก็คือ Money Note นะ อันนี้ดีมากๆเลยน้องหมูสีชมพูเอ้ยเหมาะกับเราวันนี้มากเลยเราก็ใส่สีชมพูมาแต่เราเป็นคนนะคะ Money Note นะคะ เอาไว้จ่ายเอาไว้จดรายรับรายจ่ายของเรานะ เป็นหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้เลย
แอป Money Note นะคะ อาจจะไม่ได้ช่วยสร้างรายได้อะไรให้กับเรานะคะ แต่ว่าแอปนี้เนี่ยจะช่วยจดรายรับรายจ่าย แล้วก็ควบคุมการใช้เงินของเราค่ะ แล้วก็ดูสรุปรายรับรายจ่ายของเราแยกเป็นเดือนเป็นปีให้เราดูภาพรวมได้ด้วยนะคะ เป็นแอปที่ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถดูบันทึกย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ฝนเนี่ยบันทึกมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ เป็นแอปที่ใช้ง่ายค่ะ แล้วก็ตั้งหมวดหมู่เองได้ แล้วก็ลบหมวดหมู่ที่ไม่จำเป็นออกได้ด้วยค่ะ ซึ่งฝนมองว่ามันดีมากๆเลยที่เราจะมาจดรายรับรายจ่ายของเรา สะท้อนให้เราเห็นถึงรายรับของเรา แล้วก็รายจ่ายของเรา ถ้ามากเกินไปเราก็สามารถควบคุมรายจ่ายของเราได้ด้วยนะคะ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ใช้ง่ายมากเลยนะคะ
เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 3 แอปที่ฝนแนะนำไป เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยกับฝนนะว่า 3 แอปเนี้ยสามารถหารายได้เสริมให้กับเราได้ค่ะ แล้วก็ฝนเนี่ยพิสูจน์มากับตัวเองแล้วนะคะว่ามันหาเงินได้จริงๆนะจาก iPad เครื่องเล็กๆ เครื่องนี้เครื่องเดียวค่ะ เราสามารถหารายได้เสริมขึ้นได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีงบประมาณอีกสักนิดเนี่ยฝนก็ว่าจะซื้อ iPad Pro นะคะ แต่อันนี้ก็ใช้เครื่องนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งแบบก็ซื้อมานานแล้ว แล้วก็น้องเนี่ยก็คืนทุนให้ตั้งแต่ปีแรกที่ฝนซื้อมาเลยนะคะ ฝนซื้อมาประมาณเกือบ 20,000 นะคะ แล้วก็คืนทุนเลยค่ะ ปีเดียว ซึ่งแบบคุ้มค่ามากๆ แล้วน้องก็คืนทุนให้กับฝน แล้วก็สร้างกำไรให้กับฝนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากสนับสนุนฝนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันอีกทีวันเสาร์นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ